ในเวิร์กช็อปนี้เราก็จะมาเปลี่ยนภาพถ่ายให้กลายเป็นภาพสีน้ำมันโดยให้คุณเปิดรูปที่ต้องการขึ้นมาหลังจากนั้นก็เลือกคำสั่งฟิลเตอร์เลือกอาร์ติสติกและเลือกโพสเตอร์เอจค่ะจากนั้นเราก็มาเลือกปรับค่าต่างๆโดยการปรับค่านี้ก็ขึ้นอยู่กับรูปที่คุณเลือกใช้ด้วยค่ะในที่นี้เราจะปรับค่าเอจทิ n e นสเป็น0ค่าเอจอินเทนซิตีเป็น1และค่าโพส t e r ร z a t เซชเป็น5ค่ะ เมื่อได้แล้วก็คลิกโอเคจากนั้นก็เลือกคำสั่งฟิลเตอร์อีกครั้งเลือกอาร์ติสติกและเลือกสมาร์ทสติกค่ะจากนั้นเราก็มาปรับค่า Stoke l น n g เป็น1นึ่ง Highlight a r e เป็น15ค่ะและค่า Intensity เป็น10จากนั้นก็คลิกโอเคจะเห็นว่าภาพถ่ายของเราก็จะกลายเป็นภาพสีน้ำมันที่ดูสวยงามไปอีกแบบนึงค่ะ